ครับเมื่อเรากดปุ่ม Setting ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมาพบกับในหน้าจอ Setting อย่างที่เราเห็นกันนี้นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ มากมายนะครับ ครับคราวนี้เราจะมาดูความสำคัญของหัวข้อการต่อ Wi-Fi นี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในหัวข้อ Wi-Fi นะครับ เราก็จะเห็นคำว่า Wi-Fi off อยู่นะครับ เมื่อกดไปแล้วเรากดเปิดนะครับ มันก็จะค้นหา Wi-Fi ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เลือกต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ Connect มันไปนะครับ เมื่อเราต่อ Wi-Fi สำเร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกติ๊กอยู่ที่หน้า Wi-Fi ที่เราต่อได้นะครับเนี่ยฮะก็จะขึ้นตามหน้าจอประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกมาจากหน้าจอนี้ได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะโหลดเกมเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะมีหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งจะให้เราเข้ามาเลือกเกมนะครับ ก็คือ Enter Game Market นะครับ เราก็เลือกเข้าไปนะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อต่างๆ ให้เราดูนะครับ ก็จะมีทั้ง Popular Chart นะครับ ซึ่งคนเล่นเยอะมากนะครับ แล้วก็ Increasing Popular Chart แล้วก็ New Game นะครับ ก็จะมีพวกเกมใหม่ๆนะครับ พอเลื่อนไปอีกก็จะเป็น Category นะครับ เกี่ยวกับแนวเกมแยกประเภทต่างๆนะครับ ทั้ง Fighting Shooting Action อย่างที่เราเห็นนะครับ หมวดหมู่เกมต่างๆ เช่นเกม Arcade นะครับ Mega Drive นะครับ หรือจะเป็น PS ต่างๆ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือตามที่เราเห็นนะครับ แบ่งแยกตามหัวข้อให้เราหาได้ง่ายนะครับ พอมาหน้า Search นะครับ ก็จะสามารถ Search ชื่อเกมที่เราต้องการได้นะครับ เพียงเรากดมาที่ Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ ถ้าต้องการชื่อหาชื่อไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็มาพิมพ์หาในด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ในส่วนของ Download Management นะครับ ก็จะมาดูว่าตอนนี้มีเกมอะไรที่เราดาวน์โหลดอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ก็จะยังไม่เห็นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเกมที่เราดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้แอดมินก็ลองมาโหลดเล่นดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 9 เกมนะครับสำหรับพวกนี้ที่ขึ้นว่า install successfully นะครับ ก็คือโหลดเกมสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นเกมนั้นๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ